สวัสดีฮะวันนี้เรามาถ่ายงานนะครับ ผมบอกเลยว่า รับบทเป็นพระเอกอีกแล้วทุกคนวันนี้งวดนี้คุณครูเขียนบทให้เป็นพระเอกอีกแล้วทำไมอ่ะ
มาจากไหนคะ
Los Angeles
บอแมนฟลอริดา
เอาสิ
อะไรจ้า
I from
ฟลอริดา
I come from ละไอ้ก็ฟลอริดาบ่
แต่ละมือแต่ละเว้น
แต่ละมือแต่ละเว้น แต่ละมือแต่ละเว้นแต่ละ Today I go to ทุ่งนา
แต่ละมือแต่ละเดย์
คือวันนี้เรามาถ่ายตัวอย่างนะครับ ผมตัวอย่างละคร Tokyo Music Tokyo Music live streaming นะครับพี่น้องเรื่องเล่าปัทมาวาลินไผซื้อยังก่อน
เธอสื่อวาลิน
ผมชื่อวาลินนะฮะเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่แบบไปเติบโตอยู่ที่ต่างประเทศ
จังหวัดอะไรคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อุบลราชธานี
เลิศ
นะครับพี่น้อง
วาริน
เราเลือกอุบลเพราะว่าช่วงนี้เทศกาลแห่เทียนพรรษา มาไกลมากค่ะอุบล
ลงมาได้เห็นบ่
นี่ไงคันแทก็เดินไปนู่นไง
เหยียบลงไปมันสิรูลงไป
มันรู้เลย
ลงยากเหรอวะ
มันรูลง
เจ้าก็เลือกแท่สูงให้
มันมีอีกที่ไหมล่ะ
มีกระได
อยู่สวน
แต่แค่ตำ
แต่ว่าไปทางสวนไปทางสวนนะเพราะติดทองพอดี
เอาขึ้นไปได้นั่นน่ะ
ไปสวนแถวแถวสวนฮอกก็ได้
เอานี่คือมันขึ้นไปได้ขนาด
โตน
มันลงได้แต่ทีนี้กล้องมันลงไปเก็บไม่ได้เลยแต่ว่าเก็บอย่างนี้เหรอแล้วเดินพวกเธอเดินขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
มันได้มาแล้วแหม
มันชันได้อยู่
เอออ่ะลงได้ แล้วเดินเดินขึ้นไหมไอ้พี่แซคพวกดันยางก็จากทางนั้นยางกลับมา
เจ้าก็อยู่ท้องโคกนี่ เจ้าก็อยู่ตรงนี้
ได้ปะเดินเก็บทางนี้
อุ้ยหนาวมากเลย
ข้างล่างเดินถ่าย YouTube ไปบิ๊กก็เดินแบบอันนั้น
ฉันเล่นถ่ายยูทูบ
คุณแม่เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ไม่ยูทูบเบอร์
ส่วนสูงอะไร
ยูทูบเบอร์ไหม
ไอ้ยามาจับพี่เขาหน่อย
เอาแม่
คอยจะแหลกแท้
เราต้องมาฟังนี่เดี๋ยวฟังอันนี้
ฟังไหนนี่
ทีละคนทีละ
ทีละคนกันทีละคน
เอาฟังนั่น
หัวความยังน้ำอะไรดิ
เอาช็อปเปอร์ไปก่อนเลย
ไม่เด้อ
เกิบคอยก็คือมีม
แต่ละมือแต่ละดี
แต่ละมือเจอดี
อาร์ม
พี่ยาเอ้ยไม่ใช่พี่ยา
อาร์มโอ้ my god ส่วนสูงได้เลยโอ้
โทรศัพท์ออกไปไป
เรียงกันไปเรียงกันสามคนช็อปเปอร์คนสุดท้ายบิ๊กลงคนตรงกลาง
ขวดน้ำมา
แคนดี้ถอยไปอีกไกลๆเลยไป
ขวดน้ำมาขวดน้ำมา
บอสถือไปรถไอ้
ถือรถบ่
เข้ามาแน่เข้ามาแน่เฮ้ย
ไปอีกไปอีกไปอีก
ถือขวดน้ำบ่
บอถือ
ขวดน้ำ
ใครถือขวดน้ำ
พอแล้วครับ ตรงนั้นแหละครับ
ช็อปเปอร์เอาน้ำขวดน้ำออก
พอแล้วพอแล้วมันไกล
โอเค ถ่ายยูทูบเบอร์เด้อถ่ายยูทูบเบอร์เธอกับพายังนะเธอกับยางแบบว่าค้อน โอ้ยแม่พาทำอะไรเนี่ย เธอ
ก็เป็นอันนี้
เธอบอกลูกให้ดู
แม่พาทำอะไรคือฉันนะ
ที่ยังก็
มันเข้ากล้อง
บอบทเขาบอกว่า ร้อนแม่มาทำอะไรนี่ไม่ใช่บทร้อน
record จริงเลยได้ไหมครับโทรศัพท์อะครับ
กดจริงเลย
ถ่ายจริงเลยได้ไหม
กดด้านหน้าใช่ไหม
กล้องหน้า
ใช่ครับกดกล้องหน้า
จะเอาด้วยใช่ไหมจะเอาคลิป
เอาน้ำเลย
เออแมน
พร้อมครับมา5 4 3 2
นี่ค่ะ ตอนนี้เรากันอยู่ที่อุบลราชธานี เอาลูกๆมาเขากล้องไหมลูกเอ้ยบักน้อยๆ เขามาเขามาอ้านี่ดูนะคะทุ่งนานะคะ งามบ่ลูกงามบ่
ยางวันนี้ยางมามาลูกเป็นสภาพเบื้องหน้าแม่
มามามา
ช่วงเขาพรรษาพอดีนะคะเปล่านะ
นี่นะคะก็เป็นช่วงเขาพรรษาพอดีนะคะ อันนี้เขาอันนี้ก็ลงกาแล้ววานแล้วนี่ฟังอีกอ่ะนี่เขาจะไถ งามบ่ลูกงามบ่ งามบ่
อ่ะขออีกรอบนึงแคนดี้ขอเปิดเลยห้องหนึ่งป้า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับวันนาฟลอริดา Channel นะคะ นี่ลูกไส้นะคะลูกไส้มาจากฟลอริดาคือกันวารินนะคะรอบ่ค่ะลูกไส้ข่อยนะคะนี่ว่าแต่มาหอดอุบลนะคะ อันนี้กับพามาเบิงทงหน้าบ้านเฮามาค่ะมามามืออื่นนะคะสิพาไปเบิงประเพณีแห่เทียนพรรษานะคะมีชื่อเสียงโด่งดังบักคักเลยนะคะ โอ้โอ้โอ้ยางแดดบ่ล่ะลูก มามาตามเมมา นี่งามบ่ลูกงามบ่ทงหน้าแดดฮ้อนบ่บ่ฮ้อนเนาะ
Very hot.
ชิวชิว
Very hot.
มามามาบ่ฮ้อนดอกบ่ฮ้อนฮอตอีหยังโอ้ยเนาะนี่นี่นี่ทงหน้านี่ฟังนี่เขาไถแล้วนะคะฟังนี่ก็เป็นกาดมาแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยก็
ตอนนี้เราอยู่ที่อุบลราชธานี
รับบทเป็นเด็กนอกพี่น้อง บทนอกบทชีวิตจริง ตอนชีวิตจริงเกี่ยวกับตำหูนะจ๊ะ ตอนในเรื่องแบบว่าทานอาหารอีสานก็ไม่ได้
มีความเป็นฝรั่ง
มีความเป็นฝรั่งสูง ฮะ
ถ้าอยู่กับแม่เสร็จไหม